นี่เป็นร้านบิ๊บกุมองนะครับ สามปี นี่ช่วงเจ้าถิ่นแนะนำนะครับน้องกอแนะนำโดยน้องกอ โอเค
เอาอะไรบ้างนะเนื้อหนึ่งไข่หนึ่ง
เนื้อหนึ่งไข่หนึ่งพอละ
แค่นั้น
อ่า
มาได้เลยมากินที่เจ็ดสิบแปดยังไม่มาเลยนะ
กระดองครับส่งไปที่
แปดจ้า
โอเค นี่น้ำจิ้มแบบ พริกกระเทียมเดือดๆมากเนี่ย เราชิมกันดูนะครับ ไปหาที่ มอมอกัน นี่ ชิ้นใหญ่มาก อืม อืมอร่อยอร่อยน้ำจิ้มแซ่บมากเผ็ดเปรี้ยวหวาน เยี่ยมเยี่ยม